ตัวนี้ยาริส RS ปี 12 นะครับผม เดี๋ยวรีวิวไปทีละอย่างนะครับผม ของที่ร้านนะครับ โทร 0952720957 นะครับพลอะไหล่ยนต์นี่ชัดเจนนะครับผม ยาริส RS 12 เดี๋ยวให้ดู 12 กันครับผม นี่ สวยๆนะครับผมมีของเลยนะครับผมที่ร้าน เพียบครับไม่ต้องห่วง แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หูบนหูล่าง ครบนี่เป็นของแท้เดี๋ยวไล่ดูยาวๆนะครับผม นี่ 1F8 Vios นี่ 1F8 Vios นะครับผมนี่มาแล้ว ดูข้างในเหมือนสีเข้มๆนะครับผมถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย สีไม่ได้เข้มขนาดนี้นะครับผม มันจะเข้มเฉพาะข้างในร้านมันมืด มันตัดกับพื้นสีส้มครับผม สวยๆครับเดี๋ยวให้ดูนี่ ไม่มีโกงครับร้านนี้ครับคุณโอนมาผมก็ส่งให้นะครับผมไม่โอนผมก็ไม่ส่งนะ ลูกค้ามาตลอดครับผม เดี๋ยวตามมาดูด้วย หลัง Vios 12 นะครับผม 17 ถึง 12 เจน 2ใส่ได้หมดครับตัวเดียวกัน ใช้กันชนตัวเดียวกัน แล้วก็ตัวอื่นเพียบครับมาแล้วครับของ ยาริส RS หลัง 06 หลัง RS 12 สเกิร์ตยาริส 12 10 14 08 03แล้วก็หน้าหลังสเกิร์ตสีบอลเงินนะตัวนั้น นี่ครับผม ของมาเพียบไม่ต้องห่วงตัวนี้ก็มีแก้ม สวยๆนี่ลูกค้าท่านไหนได้ไปนะครับผมดู สวยไม่สวยก็ดูเอาแล้วครับผม รีวิวให้ดูแล้วครับนี่ของ ไม่ต้องกลัวโกงหรอกครับ ผมไม่โกงคุณหรอก นี่ของของทีมงานเขารอแพ็ค ก่อนจะส่งเขาแพ็คตลอดครับเนี่ย อุปกรณ์เขาเตรียมแพ็คของ ให้สวยๆนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไล่ดู แต่ละชุดสวยนะครับผมชุดนี้ก็สวย หน้าร้านอยู่แถวพระราม 3นะครับผมลูกค้าที่เขาเคยมาเขารู้ดีครับผม ลูกค้าที่เคยมารับของ มาเยอะครับผมไม่ต้องห่วง